โอกาสสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม เจอกับเรื่องสายหมอกกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม อาร์ วี นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด สามสาม นะครับ สามสามอีกแล้วนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะเล่นตัวอะไรนะ คลิปนี้ผมอาจจะเล่น BiIIow นะครับ ผมอาจจะเล่น BiIIow บ่อยหน่อย คือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อต่อไปนะครับผม ไป BiIIow นะครับ มา
I open the path for those who come towards the vast expanse of the world.
จะป่าสองตัวจริงๆอะ โอป่าสอง แต่ก็ไม่เป็นไร ชิวๆหรือเปล่า เล่น BiIIow เป็น skin อย่างนี้นะครับ ของ BiIIow ก็ถือว่าสวยนะ สวย โอเค ผมป่าคนเดียวครับ เซตไอเทมมาครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนจาก โบเคนเป็นสเปียร์ล็อกซองกิรุตนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ เอามาลด cooldown แบบ ลด cooldown หนักๆเลยครับ โอเค BiIIow skin นี้ เจอกับ เอเลนดอร์ ฮะ เอเลนดอร์ เอนโซ ฮายาเตะ ฝั่งเราก็ เซริก้า วอลคาร์ด แล้วก็ BiIIow หรือปลาฉลามของเรานั่นเอง นะครับ รอสักครู่นะครับ พอดีว่า เซริก้าเน็ตช้านิดหน่อยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ
โอเค เราจะไปต่อ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
บิโล skin นี้มันนานๆถึงจะได้เห็นทีนะ เล่นกับเอเลนดอร์มันจะช้า ลด cooldown ฟาร์มให้เธอสี เปลี่ยนไอเทม เป็นเปลี่ยน มาละลด cooldown แบบจริงๆ ฟิกเลยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นฟิกใช่ไหมทุกคน ตาไม่ฝาดใช่ไหม เอ๊ะสีละ มาเล่นมันดีกว่า ถ้าเอเลนดอร์เขาไม่เล่นอย่างนี้ผมว่ามังกรนะ เพื่อนเราไปกดดันหน้าบ้านมันจะเล่นได้ยังไงวะนะ เอเลนดอร์เงินไม่มี เรียบร้อย เพื่อนเราเก็บสามเลย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบบีโร่เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรฟาร์มอย่างเดียว เรียบร้อยครับ เข้าได้ครับยิงดอก ตาโดน เรียบร้อย ตาโดน เราเป็นฮีโร่เราก็รำเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเราเรามี รองเท้าลูกคูดาว อันนี้แค่มีรองเท้าลูกคูดาวอย่างเดียวนะ กับบวกกับบัฟฟ้า ผมว่าน่าจะสี่สิบแล้วแหละ คูดาวสี่อาสี่สิบพอดี คูดาวสี่สิบพอดีแล้วก็รำเรื่อยๆ ตีบ้านนะ ม้าเข้าไปเล่นในบ้านก็เลย เล่นครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์สามนะครับสกอร์ ไปดูที่มังกรเอาบัฟบัฟฟ้าเขา แย่งมาให้หมดครับทรัพยากรทรัพยากรไม่ต้องเอาครับ เพราะเอเลนดอร์นะครับ มีแค่ทารอนเท่านั้นเอง เอาเลยครับ เรียบร้อย สองศูนย์สามนะครับสกอร์สิบเอ็ดต่อยี่เอ้ยสิบเอ็ดต่อสอง เมื่อเมื่อกี้จะพูดว่ายี่สิบสองกันละ โอเคโอเคมาแล้ว มังกรไม่เกิดอย่างนั้น ต้องรอมังกรอีกสี่วิอย่างนั้นเลย โอเค โอ้มิอาร์ครับ เฮ้ย ฟิกเร็ว หิวเกิน ฟิกเร็วเกินไป ให้เขากลับมาเคลียร์ก่อนก็ได้ อ่าจะไปไหน โอเค เกมนี้จบภายในหกนาที หรือเปล่า ผมอาจจะดูผิดหรืออาจจะดูคลาดเคลื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ